สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ตอนนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanboy Channel วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการเปิดนะครับอัลบั้ม Treasure Effect ของเหล่าเด็กๆสมบัติกัน ส่วนนี้นะครับก็คือของแถมนะครับของ K-Town แล้วก็เจ้าตัว Benefit นะครับ ก็โดยสำหรับในครั้งนี้นะครับผมสั่งจาก K-Town มาทั้งหมดหนึ่งอัลบั้มแล้วก็จาก วาย จี นะครับมาทั้งหมดสองอัลบั้มด้วยกัน แต่ที่เห็นมีของแถม วาย จี ทั้งหมดสามอันนั่นก็เพราะว่าผมได้สั่งแบบคิดมาด้วยนะครับ ตัวแรกนะครับนะครับก็จะเป็นตัวสีฟ้านะครับแบบนี้ก็คือตอนแรกก็คืองงมากว่าแกะยังไงนะครับแกะไปแกะมากว่าจะหาทางได้นะครับก็นี่เลยนะครับ โอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นของข้างในกันบอกเลยว่าตอนแกะตอนนั้นคือลุ้นมากนะครับว่าเราจะได้อะไรก็คืออันนี้นะครับเป็นการอัดเสียงซ้อนที่หลังเนาะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เสียงจริงนะตอนนั้นแต่บอกเลยว่าตอนที่อยู่ในเหตุการณ์คือลุ้นหนักมากนะครับ โอเคมาครับ ก็คือตัวแรกนะครับมันก็จะเป็นเอ่อ photobook นะครับส่วนต่อมาอันนี้ดีใจมากเลยครับได้ main ตัวเองนะครับนั่นคือจีฮุนนะครับโอ้โหถือว่าโชคดีแล้วนะครับวันนี้ถือว่าฤกษ์งามยามดีมากครับ มาครับต่อมาก็คือลุ้นตัวข้างในกันนะครับว่าจะได้อะไรก็คือนี่นะครับก็จะคือได้ Baby จีฮุนอีกแล้วนะครับก็ถือว่าโอ้โหขอบคุณนะครับเหล่าเอ่อ Treasure นะครับเหล่าเหล่าเด็กสมบัติเหล่า วาย จี นะครับที่แบบว่ามอบสิ่งนี้ให้ก็จะได้เป็นการ์ดพี่ซอกการ์ดฮารุโตะนะครับแล้วก็สลับ เอ อาร์ เนี่ยได้เป็น เอ อาร์ เยดัมเนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นโฮโลแกรมนะครับสลับการ์ดโฮโลแกรมก็ได้ฮารุโตะอีกแล้วนะครับก็ถือว่าถือว่าคุ้มค่านะครับสลับซองนี้ซองนี้ <laughs> ก็สลับเซตนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มค่าเลย อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นโป๊สนะครับแบบว่าให้ใส่ เอ อาร์ เข้าไปข้างในเนาะแล้วก็สแกน อันนี้นะครับก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับของเด็กๆสมบัตินะครับทั้งหมดสิบสองคนด้วยกันนะครับก็ถือว่า ถือว่าแบบเป็นโปสเตอร์กระดาษใหญ่มากเลยนะแล้วก็เป็นกระดาษที่ดีเลยทีเดียวนะแบบเอาไปติดตามฝาผนังถือว่าโอเค ครับนี่นะครับสลับสีฟ้าก็จบเท่านี้นะครับผม ครับต่อมานะครับก็สลับตัวสีเขียวนี้ <laughs> ก็คือตอนแรกนะครับก็คือแกะไม่ชำนาญครับตอนนี้แกะอย่างชำนาญแล้วครับก็คือแกะง่ายกว่าตอนสีฟ้าเยอะนะครับก็คือเดี๋ยวเรามาดูตัวสีเขียวกันบ้างนะครับว่าผมเนี่ยจะได้อะไรก็คือตอนที่มานั่งทำคลิปเนี่ยก็ลืมแล้วนะว่าตัวเองอ่ะได้อะไร <laughs> ก็คือจำยังไม่ค่อยได้โอเคอันนี้นะครับก็จะเป็นตัว photobook สลับเล่มสีเขียว บอกเลยว่าแป๊ดมากครับเป็นสีเขียวที่แป๊ดจริงๆครับสีเขียวของ วาย จี โอเคมาดูครับ ได้น้องจองฮวานะครับสลับตัวเอ่อตัวหน้าปกนะครับของเซต มาลุ้นข้างในครับ ว่าผมเนี่ยจะได้อะไรอ่า มาดูกันดีกว่า ก็สลับตัวข้างในนะครับ ได้เบบี้จีฮุนอีกแล้วนะครับก็ถือว่าดีใจนะครับรอบนี้นะครับได้เบบี้สองอันเป็น main ตัวเอง ก็ เอ อาร์ นะครับเป็น เอ อาร์ ของโยชินะครับแล้วก็ได้เป็นการ์ดของเยดัมนะครับแล้วก็ได้อีกแผ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นของอาซาฮินั่นเองแล้วก็โฮโลแกรมข้างหลังครับเห็นไหมครับอาซาฮิเช่นเดียวกันนะครับนี่ แวววาวครับผม สำหรับตัวสีเขียวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าถือว่าดีไหมอ่ะก็ดีนะแต่ว่าไม่ได้การ์ด main ตัวเองเลยนะครับได้เบบี้ได้แค่เบบี้นะครับแต่ก็ถือว่าดีใจมากแล้วครับได้มาสองอันเลยโอเคเซตสีเขียวนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ มาดูเซตต่อไปกัน โอเคครับต่อมานะครับก็จะเป็นเซตของตัวสีส้มนะครับก็คือสีส้มกับสีเขียวของวาเจียเป็นสีที่แบบโคตรแปดอะทุกคนคือแบบเวลาเห็นทีไรก็คือแสบตามากเลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวมาครับทุกคนครับมาลุ้นกันดีกว่าครับว่าผมเนี่ยจะได้สีส้มเป็นอะไรนะครับคือผมเนี่ยเปิดแล้วผมรู้แล้วใช่ไหมแต่ว่าทุกคนยังไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนมาลุ้นครับ <laughs> มาครับ photobook ก็เหมือนเดิมครับนี่ครับผมสลับตัวหน้าปกนะครับก็จะได้เป็นของอาซาฮินะครับรอบนี้อาซาฮิมาบ่อยนะคือผมไม่เคยได้อาซาฮิมาก่อนเลยเว้ยทุกคนครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่ามีอาซาฮินะ มาลุ้นข้างในเมื่อกี้มันเห็นแวบๆนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูแบบเต็มๆชัดๆกันดีกว่านะครับว่าข้างในจะได้อะไรโอเค นี่นะครับก็ได้เป็นสลับเบบี้แจยอกนะครับนี่กำลังกินอะไรอยู่ <laughs> ก็โอ้โห นี่ครับได้ เอ อาร์ จุนคยูนะครับมีใครตามหาหรือเปล่า แล้วก็เหมือนจะเห็นเป็นบางเยดัมนะครับ นี่เป็นการ์ดบางเยดัมนะครับผม ครั้งนี้บางเยดัมก็มาบ่อยนะครับแล้วก็ได้เป็นการ์ดของโดยองนะครับ ทำไมถึงคล้ายๆคล้ายๆของแถมจากเคทาวเลย <laughs> น่ารักครับส่วนสำหรับนี่ครับโฮโลแกรมก็ได้เป็นของจองอูนะครับ นี่น้องมานะครับรอบนี้น้องมานะครับ โอเคเซตสีส้มก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปนะครับคาดว่านะครับก็จะเป็นคลิปการเปิดแบบคิดนะครับคิดเอ่อเป็นคิดอัลบั้มเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์สำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์นะกดกระดิ่งด้วย